เจอกันอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องคอปเตอร์อายุ6 ขวบครับ
เฮ้ย
กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวน้องคอปเตอร์เคยดู
ใช่
ที่มาเปิดแผนที่โลกอ่ะ
ใช่
ไอ้หนูจำภาพนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วหนุ่มน้อยคนนี้เคยมาสร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้ชมทั่วประเทศมาแล้วจากความสามารถรู้รอบโลกครับ
นะ อ่ะลูก
อินเดีย
ฮะ
อินเดียนี่ยังไม่ได้เปิดนะรู้เลยอินเดีย
นี่ยังไม่ได้เปิดรู้เลยเดี๋ยว เราจะรู้ได้ไงอินเดีย
คุณซุปฮะ
ครับ
ผมชอบจังหวะเด็กคนนี้มากนี่ยังไม่ได้เปิดนะเนี่ย
เด็กเก่ง
คอปเตอร์
เม็กซิโก
เฮ้ย
ว่าแล้วว่าแล้วยังมองไม่ทันเลย ยังไม่ทันดูข้างหลังมันตอบเม็กซิกาเม็กซิโกแล้ว
และในที่สุดน้องคอปเตอร์ก็พิชิตใจกรรมการคว้าฝันซึ่งก็คือสารานุกรมไดโนเสาร์เล่มนี้กลับบ้านไปได้สำเร็จ
สารานุกรมไดโนเสาร์ ชอบไหมลูก ชอบไหมลูก
ดูตาดิ
และนี่คือที่มาที่เขากลับมาบนเวทีนี้อีกครั้งครับ
นะวันนี้นะเขาใส่ชุดอะไรมาพี่หอย
ผมว่าอย่าบอกนะครับว่าไอ้หนังสือที่น้องขอไปครั้งที่แล้วที่ขอเกี่ยวกับไอ้ไดโนเสาร์เนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ครับโชว์เกี่ยวกับความรู้ของไดโนเสาร์ครับ
นั่นไง อย่าบอกนะครับว่าเล่มนั้นที่ให้ไปอ่านหมดแล้ว
อ่านหมดแค่ครั้งเดียว
แค่ครั้งเดียว
แค่ครั้งเดียว
จำได้หมด
โอ้โหทำไมถึงชอบไดโนเสาร์ลูก
มันมีเยอะหลายหลายสายพันธุ์ ครับ
อ๋อ
ไดโนเสาร์ที่ บินได้ ชื่อว่าอะไร
เทอราโนดอนครับ
เทอราโนดอน
รู้ไหมล่ะว่าถูกหรือผิด ถามไปเนี่ยเราจะรู้ไหมว่าถูก
ลักษณะมันเป็นยังไงทาราโนดอนเนี่ย
มีปีก
มีปีกยาว
ไหนทำเสียงทาราโนดอนให้น้าหอยฟังหน่อยสิครับ
สิเสียงเป็นไง
เสียงเป็นยังไง นี่หาวง่วงใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ง่วงใช่ไหมอันนี้คือเสียงทาราโนดอน
แล้วไดโนเสาร์อะไรวิ่งเร็วที่สุด
สตูดิโอไมมัส
ไหนพูดตามสิคะ
รู้ไหมว่าวิ่งเร็วเท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้
รู้ไหมเขาจะวิ่งเร็วเท่านั้นให้ดู
เอาวิ่งวิ่งดูอ่ะ
เอาโชว์
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งครับ
ป้า มีข้อมือด้วย
เห็นมือเห็นมือเห็นมือไหม
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
วิ่งมา
หนึ่ง
ทำหน้าเนี่ย
สองไป
มือต้องมาอ๋อ
กลัว
กลัว เอาละครับ
เอาละ
คอปเตอร์พร้อมจะตอบคำถามไหมลูก ถ้าพร้อมแล้วประจำที่ครับ
พร้อมนะ
มา
เอาละเด็ก
แต่ก่อนจะตอบคำถาม
อะไร
มีความฝันอะไรมาแลกวันนี้อยากจะเอาอะไรกลับไป
หนังสือร่างกายมนุษย์ครับ
หนังสือ
นี่พ่อคุณเอ้ย
หนังสือร่างกายมนุษย์ได้ครับ
แต่ ว่ามีบางอย่างจะบอกนิดนึง
เชิญเชิญ
ครับครับครับ
เชิญลูก
ที่บ้านก็มีหนังสือร่างกายมนุษย์แล้วบ้าง
บางอ๋อ
แต่อยากจะเอาที่อันที่ไม่เหมือนที่บ้าน
อ๋อโอเค
ทำไมถึงอยากได้หนังสือร่างกายมนุษย์ลูก
เพราะว่าอยากรู้ว่ามีอวัยวะอะไรบ้างและโตขึ้นเขาด้วยจะเป็นหมอ
โอ้ เหมาะมาก
เหมาะมาก
เหมาะมากครับพี่ตุ๊ก
6 ขวบครับ ท่านคณะกรรมการครับ วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะรู้จักกับคอปเตอร์มาก่อนแล้ว
ครับ
ก็ขอร้องว่าอย่าอ่อนข้อให้คอปเตอร์
ไม่มีทาง
ขอแบบจริงจังนะครับ วันนี้กติกาของเราคือแฟนพันธุ์จิ๋วไดโนเสาร์ โจทย์ข้อแรกครับเป็นการเปิดภาพ3 วินาทีคอปเตอร์ต้องตอบให้ทันภายใน3 วิถ้าไม่ทัน แพ้เลย ตอนนี้ทีมงานของเราสุ่มนำภาพไดโนเสาร์จำนวนหนึ่งมาให้ท่านคณะกรรมการนะครับ
อุ้ยตัวนี้แปลก
ขอให้สุ่มนะครับให้เวลาท่านคณะกรรมการเลือกครับคอปเตอร์ลูก
เอาตัวแปลก
เตรียมตัวนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ภาพแรก พี่หอยครับ ปึ๊บ
ไมเมนชิตรัต
ถูกต้องครับ
อ๋อคุณเงาะ
ไอโคแรปเตอร์
ถูกค่ะ
แรมโฟรินคัส
โอ้ย
ถูกต้องครับ อ่ะต่อไปครับขอเบิ้ลเลย
ซีโลไฟซิส
เฮ้ย
ถูกต้องครับ
คุณเงาะต่อครับ
มินมี
โอ้โหมินมีด้วย
ใช่ไหมครับ
ใช่สิคะ
มินมีครับ
เรียวโพโรดอน
เฮ้ยขนาดจับหัว
ถูกต้องครับ
โอ้โห จับหัวยังได้ครับ
มีปักหัวด้วยบ้าแล้ว
มา
ยูทาราเตอร์
เฮ้ย
เฉลยเฉลยเฉลย
เอาแบบพร้อมกันเลยดีกว่า
พร้อมกันเลย
3 อันเลยวางปึ้งแล้วตอบ1
สามอัน
2 3นี่เลยมา
ตอบเรียงจากพี่หอยตอบเรียงจากพี่หอยไปครูเงาะลูกนะ ไปครับ
โนโทไนคัส
โนโทไนทัศน์
ถูกครับ
ถูกครับอันต่อไปครับ
ทีเล็กครับ
ทีเล็กถูกไหมครับ
ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ค่ะใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ พี่ปอครับ
ยูโอโปเซฟาลัส
ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โห ตายแล้ว
ช่วยไปเอายาพาราโดซอรัสให้ผมกินสักเม็ดได้ไหมฮะ เด็กอะไรเก่งอย่างนี้
โจทย์แรกผ่านไปนะครับคอปเตอร์ผ่านครับ
สุดยอดสมกับเป็นน้องคอปเตอร์จริงๆครับก็ได้เวลาโจทย์ข้อที่2ที่มีความยากมากขึ้นนั่นก็คือเกมจิ๊กซอว์ครับ ท่านผู้ชมเอาใจช่วยน้องคอปเตอร์ไปด้วยกันนะครับ
ท่านผู้ชมและท่านคณะกรรมการครับ ภายใต้จิ๊กซอว์ 25 ชิ้นนี้ซ่อนรูปไดโนเสาร์อยู่แต่ไม่รู้ว่าคือพันธุ์อะไรและซ่อนอยู่มุมไหน
ครับ
คอปเตอร์ต้องบอกพี่ซุปว่าใช้เปิดหมายเลขอะไรแล้วต้องทายให้ถูกต้องให้เปิดได้
เลือกเอาเลย
4ก่อนเปิดนะลูก
ถ้า3 ครั้งอ่ะ
อุบ3 ครั้งเก่งสุดๆถ้าไม่เปิดเลยโอ้โหเหลือเชื่อ คอปเตอร์ ตอบครับ ตอบเลยลูกตอบเลย คือไดโนเสาร์พันธุ์อะไรลูก
คุณซุปอยู่บ้านไม่มีใครเล่นด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะ โอเค คอปเตอร์ลูกถ้าพร้อมแล้ว
เอาเบอร์อะไร
อยากให้เปิดหมายเลขอะไรลูก
เปิดตรงนี้เห็นตัวแน่ๆ
9ครับ
หมายเลข 9 เปิดออกมานะครับภายใต้หมายเลข 9 คือรูปของอะไรโอ้โห
เพนทาเซราทอป
เฮ้ย
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรเนี่ยมันเขียวๆ เดี๋ยวตรงไหนที่ทำให้เรารู้ว่าเป็นเพนไทเซราทอป
ลายอย่างนี้จำได้เลย จำลายมันได้
มันเหมือนเป็นก้อนหินก้อนอิฐวะลูก
ไม่ใช่นะครับ
มันคืออะไรลูก
หลังครับ
หลังของเขา
มีแผงคอข้างบนเพราะฉะนั้นอยู่กลุ่มเซราทอปเซียน
มีแผงคอข้างบน
และมันมี และมันยาวแล้วก็มีเขา5เขา
มันคือ ไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่า
เพนทาเซราทอป
เพนไทเซราทอปเปิดไปเพียงหนึ่งภาพนะครับจิ๊กซอว์หนึ่งอันนะครับตอบว่าเพนไทเซราทอปนะครับ
เรามั่นใจเลยว่า เป็นอย่างนี้ครับ
มั่นใจว่าเป็นอย่างนี้เลย
เปิดภาพเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับ
คอปเตอร์ลูกแล้วถ้าเป็นหนังสือที่หนูอ่านนะลูกเปิดมาตรงนี้เป็นอะไรลูก
ตาปาก
ตา
ตาปาก
ปากเปิดมาเบอร์11นะครับถ้าเป็นเพนไทเซราทอปต้องเป็นตานะครับ
โอ้โห
ตาอยู่นี่
แม่น
คำตอบนี้ ถูกต้องครับเพนไทเซราทอปครับ
เพนทาเซราทอปส์เป็นไดโนเสาร์กินพืชมีแผงคออันใหญ่ที่มาพร้อมกับเขาไว้ป้องกันตัวมากถึง 5 เขาด้วยกัน เพนทาเซราทอปส์มีความละม้ายคล้ายกับไทรเซราทอปส์ที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันมากเลยครับซึ่งน้องคอปเตอร์ช่างสังเกตและแยกมันออกด้วยลวดลายที่ลำตัวอันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าเพนทาเซราทอปส์เก่งมากครับน้องคอปเตอร์
ท่านคณะกรรมการครับสำหรับด่านจิ๊กซอว์มีอะไรสงสัยไหมครับ
โอ้
โอ้คงไม่มีครับเปิดมาแผ่นเดียวแล้วรู้เลยว่ามันพันอะไรเนี่ย
เก่งจริงๆเอาปรบมือคอปเตอร์หน่อยครับ ผ่านไปแล้ว2ด่านครับ ด่านนี้คือคุณสมบัติของไดโนเสาร์จะยากหน่อยเพราะว่าหลากหลายครับมีให้10ตัวเลือก คอปเตอร์เลือกได้เพียงแค่3เท่านั้น แล้วต้องตอบ
นี่ครับถ้าเลือกได้1แล้วตอบเลยอะครับ
เอาอีกแล้ว ทางเทคนิคเดี๋ยวเวลามันจะไม่พอลูก
คอปเตอร์ เลือกแผ่นป้ายครับ
นี่ครับ
หมายเลขแรกเลือกหมายเลขอะไรลูก
1
หมายเลข1ครับ
หมายเลข1
คุณสมบัติไดโนเสาร์ตัวนี้ก็คือ
หงอน
หงอนยาว
หงอนยาว หงอนยาว
อธิบายกรรมการหน่อยลูก
หงอนยาวรู้เลยพาราซาโรโลฟัสหงอนพิลึกที่สุด
พาราอะไรนะ
พาราซาโรโลฟัสที่หงอนมันเป็นอย่างนี้
แล้วทำไมแว็บแรกหนูถึงตอบเป็นไอตัวพารา
ซอโร
ซอโรโลฟัสล่ะลูก
หงอนยาวเหมือนกัน
อ๋อมันมีหงอนคำว่าหงอนไง
พอพูดปุ๊บคือหงอนเขาพิเศษใช่ไหมหงอนเขาไปข้างหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
พอพูดถึงหงอนก็เลยนึกถึงภาพนี้ขึ้นมาใช่ไหมลูก
แล้วมันก็มีหงอนอีกตัวหนึ่งด้วยครับ
ชื่อว่าอะไรนะ
คอริโตซอรัสแลมบิโอซอรัสคาโรโนซอรัสชิงเต่าซอรัส
รู้จักสักตัวไหมครัช
ไม่รู้เลยครัช
คอปเตอร์ครับหนูตอบว่าอะไรนะ
พาราซอโรโลฟัส
พารอโซโรโรฟัส
พาราครับพารา
เอาสักเม็ดไหมฮะพาราสักเม็ด
โรฟัส คำตอบนี้ใช่หรือเปล่าครับ เฉลยนะครับ พาราซอโรโลฟัสครับ
นึกว่าจะไม่ใช่
พาราซอโรโลฟัสพบที่ทวีปอเมริกาครับถูกจัดอยู่ในกลุ่มไดโนเสาร์ปากเป็ดเป็นไดโนเสาร์กินพืชครับลักษณะเด่นคือหงอนที่มีลักษณะเหมือนท่อกลวงยาวมีไว้เพื่อส่งเสียงเรียกหาพวกและขู่ศัตรูนั่นเองครับแต่คณะกรรมการของเราจะรู้สึกอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
ผมรู้สึกไม่พอใจครับ
ไม่พอใจครับ
ฮะ
ไม่พอใจด้วยทำไมอ่ะ
ผมไม่พอใจที่เขาเปิดป้ายเดียวบ้างเห็นแค่หลังรูปเดียวบ้างแล้วก็ คือ
รู้เลย
รู้เลยอ่ะไม่พอใจอ่ะ ผมบอกเลยว่าเด็กคนนี้ อัจฉริยะครับ
มีสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะให้แนะนำไว้เผื่อไปใช้ในอนาคต คอปเตอร์ต้อง เพิ่มในเรื่องของคำว่าลองผิด เพราะตอนนี้หนูทำแล้วถูกมาเยอะ ทีนี้พอคนทำแล้วถูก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 อย่างเดียว วันหนึ่งเนี่ยจะกลายเป็นคนที่มีโอกาสนะลูกที่จะกลัวไม่กล้าทำอะไรบางอย่าง ถ้าเราไม่ชัวร์ คนเราที่เจ๋งที่สุดในโลกนะลูกเขากล้าลองแล้วก็กล้าผิดแล้วก็กล้าเริ่มต้นใหม่ ถ้าวันหนึ่งหนูตอบผิด ทำไงดี
ไม่เป็นไร
ถูกต้อง
เอาอย่างนี้
นะ
ชอบ
คือครูเงาะแนะนำว่าวันนี้หนูถูกต้องหนูจงภูมิใจวันหลังถ้าหนูเกิดผิดพลาดอย่าเสียใจจนเกินไปทำได้ไหมลูก
เข้าใจไหม
เสียใจได้แค่นิดเดียวเหรอ
ใช่ แล้วลุกขึ้นสู้ใหม่ถ้าเราล้มเราลุกไหมลูก
ถ้าล้มแล้วเลือดไหลอ่ะ
ถ้าเลือดไหลทำไงอ่ะถ้าเลือดไหลทำไง
เลือดไหลทำไงลูก
ทายา
ทายาแล้วเราลุกไหมลูก ลุกขึ้นมาเพื่อ
สู้
สู้
อ้าว
แล้วสำหรับความฝันอยากได้หนังสือเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ล่ะครับ
ผ่านครับ
การไม่ปล่อยผ่านการเอ๊ะแล้วหาคำตอบเพื่อได้ความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยคือเคล็ดลับความเก่งของคอปเตอร์ในวันนี้ครับคอปเตอร์ครับหนูอยากได้หนังสืออะไรนู้นนะเกี่ยวกับอะไรนะครับ
ร่างกายมนุษย์ครับ
ร่างกายมนุษย์พี่ซุปไม่รู้ว่า หนูที่บ้านมีกับที่รายการมีจะตรงกันหรือเปล่าคอปเตอร์หันหลังก่อนหันหลังก่อน ถ้าซ้ำก็ ขอโทษล่วงหน้านะลูกนะหนังสือเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์นะครับ หนังสือมาแล้วซ้ำหรือเปล่าไม่รู้คอปเตอร์ครับ ซ้ำไหมลูก
โอ้โหมีถอนหายใจ
ไม่ซ้ำกับที่บ้านครับ
ดีใจไหมลูก
เก่งจังเลยทีมงาน
ขอบคุณครับเป็นของคอปเตอร์นะลูกนะ พี่ซุปขออนุญาตวางหนังสือขออนุญาตจริงๆครับวางนิดนึงคอปเตอร์ครับ นอกจากหนังสือแล้วพี่ซุปมีของแถมเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายมนุษย์คอปเตอร์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไปดูว่าคืออะไรนะครับมาเลย ถ้าคนอยากเป็นหมอ ต้องเรียนรู้และศึกษาครับหันหลังมาลูกหันหลังมา
ดีใจดีใจ
คอปเตอร์ครับ ยังไม่พอ
อะไรนะ
ยังมีเพิ่มให้อีกครับมา
โอ้
ยเอาไปโอ้โห
หันมาได้ยังครับ
ยังลูกยัง
ครับยังครับโอ้ทำไมมันอันเล็กแค่นี้
คอปเตอร์ครั บ
ว้า
ทิ้งอันนี้เลยไม่เอาเอานี้ดีกว่า
อ้าปากร้องว้าวเลยครับชอบอะไรในหุ่นร่างกายมนุษย์ตรงนี้ครับจะทำให้เรารู้เกี่ยวกับอะไรลูก
มันมีส่วนหนึ่งหายครับ
ฮะ ตรงนี้หายไปลูก จริงๆต้องมีไหม ทีมงานครับจริงๆต้องมีไหมครับ ฮ่าฮ่า
โอ้โห ทีมงานลืม โอ้โห ลืมไส้ งาม
เดี๋ยว ผมไม่เคยเจอเด็กแบบนี้มาก่อนสุดยอดจริงๆทำไมคอปเตอร์รู้ว่าหายลูกที่พี่ซุปยังไม่รู้เลยคอปเตอร์รู้ได้ไงว่าหายลูก
สุดยอดครับ
เขา จำได้ครับ
คอปเตอร์จำได้นี่คือเขาศึกษาเกี่ยวกับอวัยวะ เห็นแววตาคอปเตอร์ตอนที่เขาเห็นหุ่นร่างกายมนุษย์นี่ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงครับมีความสุขไปคอปเตอร์ด้วยครับ อัจฉริยะพันจิ๋วสุดยอดจริงๆน้องคอปเตอร์ครับ คือผมว่าตอนนี้ครับเขาไม่ฟังเราแล้วครับ
เขาอยู่ในโลกของเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เขามีความสุขมากเลย
แต่
เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเราทำอะไรอะไรคุยอะไรก็ได้นะเพราะว่าเพ้อไปแล้วเนี่ยเพ้อไปแล้ว
ครับ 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 คือผมได้เห็นตาเขาตอนที่เขาว้าวครับเขาว้าวมีความสุขมาก
นี่ลองคิดดูนะเขาบอกว่าเขาสงสัยอะไรแล้วเขาจะหาคำตอบ
โอ้โห ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาเป็นหมอที่สงสัยวิธีรักษาโรคที่คนยังรักษาไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ นั่นน่ะเนี่ยหนูคิดอยู่อะ
เนี่ยผมว่าเราฝากความหวังหลายอย่างไว้กับเด็กแบบนี้ได้ผมว่าเด็กในประเทศไทย
จริง
มีอีกหลายคนไม่ใช่แค่คอปเตอร์
ใช
ยัง่มีอีกนะครับเวทีเราเปิดรับเด็กทุกคนเลยครับท่านผู้ชมครับปรบมือให้น้องเราหน่อยครับน้องคอปเตอร์ครับ
ยอดอ่ะ
เอาเลยลูก
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ